เขาคือเกมที่ถูกสร้างขึ้นมาช่วงปี 2005 แถมยังเป็นเกมที่ฮอตฮิตมาอย่างยาวนานนะครับผม และเขาเนี่ยก็ยังเป็นเกมที่มีสเก็ตบอร์ดให้ขี่ เขาเป็นเกมที่มีชุดและ skill ที่สวย และเรืองแสงได้สวยมากจ้ะแม่ เขาถูกเปิดให้เล่นที่ store เกาหลีมา 1 ปีเต็มแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เขาจะต้องมาลง store ไทย นั่นก็คือเกมคาบาวโมบายตูม การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ที่เป็นที่ฮือฮาของใครหลายคนนะครับผมสำหรับเจ้าคาบาวเกมนี้ที่รอบนี้เนี่ยเขากำลังจะกลับมาให้คนไทยได้เล่นกันอีกครั้งครับ แต่ไม่ได้กลับมาแบบธรรมดาครับกลับมาในแพลตฟอร์มของ mobile นั่นเองครับ ตอนนี้หลายคนเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าพอมาลง mobile เนี่ยแล้วภาพจะ drop ลงหรือเปล่า ตัวเกมจะเพี้ยนไปไหม ผมบอกเลยว่าไม่นะครับ แถมยังยกจากเวอร์ชัน PC มาลงโทรศัพท์เนี่ยแบบเกือบ 100%นะประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเลย คือแบบว่าสุดยอด แถมเรื่องภาพนี่ต้องบอกเลยว่าแจ่มสุดๆเลยทีเดียวครับ หลายๆคนเริ่มเกิดคำถามครับ สุดแสนจะคลาสสิกว่าโทรศัพท์ผมจะไหวไหมพี่ คงมีแต่ใน Android หรือเปล่า เพราะว่าในเกาหลีเนี่ยเขาก็ให้ลงแต่ Android นะครับ ไม่ได้มี iOS ให้มีท่าทีว่าจะได้เล่นแต่อย่างใดครับ แต่ไม่ต้องครับ หยุดความคิดนั้นเลยนะครับ ความคิดนั้นเก็บไว้ก่อนเลยครับ เพราะข่าวล่าสุดจากตัวเกมเนี่ย เขาออกมาบอกสเปคขั้นต่ำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ว่ารับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนครับ โดยสเปคนั้นฝั่ง Android เนี่ยที่ผมหาข้อมูลมานะครับ จะต้องเป็น Android เวอร์ชัน 6.0 วงเล็บ Marshmallow ขึ้นไปนะครับผม Device ขั้นต่ำเนี่ยหรือระบบที่ต้องการเนี่ยคือแรมขั้นต่ำขออย่างน้อยๆเลยเนี่ยคือ3กิกขึ้นไปนะครับ ให้เห็นภาพชัดๆ ง่ายๆ คือโทรศัพท์ที่ออกตั้งแต่ปี 2016 ขยายความตรงนี้นิดนึงครับ คือโทรศัพท์มือถือที่ออกในช่วงปี 2016 นะครับผม ยกตัวอย่างเลยเนี่ย อย่างเห็นได้ชัดเลยจะเป็นพวก A7 Redmi 6 Zenfone 3 Nova หรือรุ่นอื่นๆที่สเปคใกล้เคียงกันนะครับ ที่ออกภายในปี 2016 นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Galaxy เขาเรียกว่าอะไรนะ S8 อะไรอย่างงี้ป่ะ S9 อะไรอย่างเงี้ยเล่นได้แน่นอนครับ ต่อไปครับมาทางฝั่ง iOS กันบ้างครับ จะไม่ใช่ลูกเมียน้อยอย่างที่หลายๆคนพูดอีกต่อไปแล้วครับ ฝั่ง iOS เนี่ยระบุมาค่อนข้างที่จะเฉียบขาดเลยนะครับผม ได้กำหนดไว้เลยว่าต้องเป็น iOS 12.0 ขึ้นไป Device ขั้นต่ำหรือสเปคขั้นต่ำเนี่ยต้องเป็น iPhone SE เท่านั้นนะครับ หรือก็คือ iPhone SE ที่ออกมาช่วงแรกเนี่ย 4-5 ปีที่แล้วก็คือช่วง 4 ปีที่แล้วก็ดีจริงๆนะ ก็คือแบบก็จริงนะ หรือ CPU ที่มีเป็น Apple A9 ครับ CPU Apple A9 ขึ้นไปเท่านั้นที่จะเล่นได้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก่อนจะเปิดเกมก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาอะทำโปสเตอร์รูปภาพเนี่ย เป็นสเปคขั้นต่ำของโทรศัพท์ทั้งสองค่ายเนี่ยออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ และนี่ก็คือความต้องการของสเปคที่ตัวเกมระบุมาค่อนข้างแอบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ผมว่า <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการกลับมาของเจ้าคาบาวโมบายที่อาจจะเปิดให้ได้เล่นภายในเดือนนี้นะครับผมต้องรอดูกันว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นะฮะ แต่ให้สเปคเกมมาซะขนาดนี้เนี่ยผมว่าอีกไม่นานเนี่ยต้องมาเร็วๆนี้แน่นอนครับผมถือว่าเรียกเสียงฮือฮาให้กับวงการ MMO กันเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยส่วนตัวชอบเล่น V4 อยู่แล้วเนี่ยก็ยังต้องมาทำคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่า คิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะแล้วแบบ การฟาร์ม เอาเวล skill ครับไปทานแล้วนะแต่เวลยัง27อยู่อะไรเงี้ยตีหุ่นฟางขึ้นแบบว่าโอ้ย แล้วเกมนี้คือแบบช่วงนั้นเป็นเกม MMO เกมแรกด้วยมั้งที่แบบว่าขี่สเก็ตบอร์ดได้นะครับ หรือว่าชู skill เรืองแสงแบบวิบวับวิบวับเลยอ่ะ โอ้โห คือมันแบบชวนให้คิดถึงนะครับ map ทะเลทราย map หิมะ map ป่าเมืองเกิดเมืองแรกของแต่ละอาชีพนะครับ โอ้โห คือคลาสสิกสุดอาจจะแม่บอกเลย ก็ประมาณนี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย see you.